โลครับวันนี้พารีวิวรถ โคโกเบโก XM รุ่นแปด ตักดำฟูโซแก๊งฟูโซครับเนี่ยแก๊งฟูโซ เทอร์โบ ยูโรทีสองคันครับ หนึ่งบ่อ ลุยครับไปมาก รอคิวยาวเลย ใส่เยอะเลยครับสิบสองตัก โอ้แต่งสวยแต่งสวยมาก จ้าบจริง อยากเห็นหน้าโชเฟอร์จังเลย มาแล้วมาแล้ว สายเบรกสายเบรก ดูทีสวยครับ โชเฟอร์บอกเครียดรถดำเยอะ ไม่ได้พักเลย ข้าวเที่ยงไม่ยอมกินไม่ไหว <laughs> รถเยอะใส่เยอะด้วย สิบสองตักนะครับ ดินแห้งดินแห้ง ดูคันนี้ให้ชัดหน่อยดิ ย้อนแสงแล้ว ทีมงานสอเจริญสุขครับฟูโซ่ล้วนๆใหม่และเก่า ขุดลึกครับสองชั้น ความลึกหกเมตร ย้อนแสงไหมนี่ ทะเลหวาน วิ่งไม่ไกลครับประมาณสองร้อยเมตร